อ่ากูกราบสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมเองนะครับต้องเชียร์นี่อยู่ใครครับ <gasps> เยอะ อยู่ใครครับ อะไรนะเต็ง
เออซิกมา
โอ้ my god เต็งจะเล่นอะไรวะโอ้ ไม่
เออ Limitless ก็ได้
ไม่ ติงเจ้าใช่ปะ
เออเอา Limitless ดิ
โอเค
เล่น
โอเคเขาก็ไม่เคย วันนี้โคตรตึงอ่ะติงที่เราที่เราแบบ เราโดนทุกคนมองอ่ะที่โรงเรียนอ่ะ ตอนตอนตอนเข้าแถวอ่ะแบบขนลุกเลยอ่ะ ดูนะโอ้โอ้โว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 ้ โอ้ยังดีที่เป็นเซิร์ฟโว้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  โอโอ arena เฮ้ย random เลย
ผู้ชายผู้ชาย
random เลย นี่ไง
ในแมปดีนะประเด็น
เออ โอ้โหย เข้าเป็นอส
ดีวะ
อุ้ย
เบิร์ดกันแล้วกัน
สเปรย์เอ้ย เอาเบิร์ดแล้วก็
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ก็ฟิต
เออ
อะไร อะไรเต็ง บาร์บีคิวเบคอนเบอร์เกอร์
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อะไร
โอ้กระโดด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 
มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเขาก็ยิงไม่ออกเขาก็เขาก็ยิงไม่ออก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 แต่เขาก็ยิงไม่ออก เฮ้ยออกอยู่ออกอยู่ออกอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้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  ติงเขาจะตาย อุ้ยโอ้
ส่วนเรื่องมันเยอะจังวะ
ไม่ดูดิ
ไหวแล้ว
เมื่อกี้เขาหลอก อาร์ พี จี ได้ตึงตึงจัด เอ่อ Assault Bird
พี จี อาร์ พี จี อาร์ พี จี อาร์พี จี โนเซตอ่ะมาดิ
อาร์ พี จี โอ้โห โหดจัด
ไป
มาเต็งมา นู่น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 เออสวย วู้ระเบิด หาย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  อยู่นี่เต็งอยู่นี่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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้ยสวย เดี๋ยวเขาเอา Assault Rifle ให้หมดเลย
ตั้งเซตอ่ะ
เดี๋ยวเขาเอา Assault Rifle ให้หมดเลย อืม
แปลให้หมด
โอ้
ไม่น่าไม่น่ารอดแน่
โอ้โอ้ ไม่เป็นไรหรอกเอง อุ้ย
โอ้ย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 
เต่งล่วงตาย โอ้ fuck อาร์ พี จี อาร์ พี จี spam guys อยู่ไหนวะ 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 อยู่ไหนวะเต็งอยู่ไหนอะ หาไม่เจออะเนี่ย
มีสิทธิ์ที่มันจะอยู่
เฮ้ยเหมือนเขาเห็นมัน นี่ก็เห็นมันอยู่บนรถบัสแล้วมันก็หายไปแล้ว ห่างตาเขา
เฮ้ย
ไหนวะโอ้ โอ้
โอ้โอ้
เฮ้ยมันจะตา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 ย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเออ
โอ้ย
โอ้
ไม่เล่นเลยติ
นี่เหลือติ่งเดียวโอ้ยยิงงั้นเดียวมันก็ตายแล้ว fuck ได้ เขาเอา Assault Rifle สอง Burst Rifle สอง
โมโลตอฟทั้งหมด
ฮะ
โมโลตอฟทั้งหมดเขาอ่ะ
หมดเลยตอมหมดเลยเหรอ สวยเต็ง
โอ้ยโดนเข้าหลัง
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะเขาหาไม่เจออ่ะเอานี่ไง
เดี๋ยวไม่ใช่แล้วมัน เลื่อนรถเลยดิ
อุ้ยตายหนึ่ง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  เต็ง อาร์ พี จี ดิ
ได้ไม่ไหวแล้ว
สี่ช่องเลย
เกี่ยวนะเองอ่ะโอ้ย ไม่เจอของจริง
ไม่ไม่ดิ อะไรละเดี๋ยวเขาอ้อมเดี๋ยวเขาอ้อมไปฝั่งนู้นเลย เออมันมันมัน อาร์ พี จี spam กับ flare เต็งมัน อาร์ พี จี spam กับ flare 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 อาร์ พี จี spam กับ flare เต็ง โอ้โอ้โอ้ fuck fuck เต็งเขาตายเต็งมันเหลือเลือดติงหมาเต็งไอ้อีกคนนึงอ่ะเอาไอ้นี่ก่อนก็ได้ ระวังหลังเข้านะเต็งระวังหลังเข้าระวังหลังเข้า โอ้โห
โอ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ
นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะเอาไอ้นั่นน่ะเอาไอ้นั่นน่ะเออสวย โอ้โห โอ้จัดโหจัดเออ เกือบตาย อุ้ยเกือบตาย บาร์บีคิวเบคอนเบอร์เกอร์
เนี่ยเอาไปกินไม่เข้า
บาร์บีคิวเบคอนเบอร์เกอร์อ่ะยิง flare มันยิงก็ไม่ยิง flare ก็ไม่โดนนะน้องเต็งมันอยู่นี่กับเขาสองคนเลยมันอยู่นี่กับเขาสองคนเลย เออ
คิวพีคิว
เออ อีกตัวหนึ่งมันจะตายแล้วเต็ง เหมือนเขาเห็นเลือดเลือดส้มเลือดส้มเลือดส้ม
ไอ้ส้มก็
คิดว่าเลือดส้มคิดว่าเลือดส้ม
พีหัวก็ตาย
ดูฝั่งนั้นไว้ด้วยเต็งนั่นน่ะเหรออยู่ข้างหลังอะ นั่นน่ะ
ไม่แล้ว
อุ้ยมีโดน
โอ้ย โดนหรอก
โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยชิบหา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 ยโอ้
โอ้ย เยี่ยมตาย
ไม่เป็นไรเต็งไม่เป็นไรเราเอาใหม่เราเอาใหม่เราเอาใหม่
ล็อกเอง
เขา login ละเขาอ้อมมาฝั่งนู้นมั่ง
แปรเนี่ย
เราอ้อมมาฝั่งนี้เราอ้อมมาฝั่งนี้เต็ง
โอ้ย
อะไรอุ้ยตัวนึงอีกตัวนึงอยู่นี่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 เขาเกือบตก map ตายแล้วเขาเกือบตก map ตายแล้ว เฮ้ย
ไม่ลากหัว
เฮ้ยแต่อีกตัวนึงเลือดเหลือส้มเอ้ยเลือดเอ้ยโอ้
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
ไม่มีเม็ดคิดยังไงกัน
ไม่มันคิดด้วยเออ เพเกนเลย อีกสักรอบหนึ่ง
แล้ว ตอนนี้มีนับสติด้วยนะ
ก็ดี
มันไม่มีอาวุธเติมอ่ะเฮ้ย
เออไม่มีรถเติม ถ้ามีนะบอกเลยชนะไปนานแล้ว
อ่า
เออ
จะใช้ซับสเปซทิปไมล์
เออ โอ้อันนั้นก็โหดเกิน อะไรเนี่ย
ยิงระเบิดอะยิงอยู่
เอา
เอ้า
เอา เอา เราเจอมันอีกแล้วเต็ง รี rematch rematch เต็ง rematch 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 เออ rematch
เดี๋ยวว่าจะใช้ชาตี
อาร์ พี จี สองก็ได้นะเต็ง ว่า random อุ้ยอุ้ย random random หมดเลยวู bro ชิบหายแล้วเต็ง
มีควิกเมลี
เขาเอา assault rifle ให้หมดอะ
จะ อาร์ พี จี ทั้งหมด
แล้วเขาอือหือ เราต้องแยกกันมาเต็ง
โอ้โห
เออโคตรเกลียดอะ อยู่ไหนวะ
เชื่อเลย
มันหายไปไหนอะ
เฮ้ยอยู่กับเขา
เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้วโอ้
เอาเลย
หายไปไหนวะหายเอาหายเอาเอาหายเอาหายโอ้ เต็งตายแล้วเหรอ
เออ
อู้
หมดเลย
โอ้โห โอ้โห รอดยังไงวะน้อง
ไม่ไหวแล้ว
รอดไงวะน้อง
เริ่มมีควิกเมลีแล้ว
เขาเอาสเปรย์สักสองอันนั้น
พี่ชาย
เอโยชิวเอโยชิวเอโยเออ
โชคร้ายนะพี่
โอ้โอ้โอ้ฟัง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 
ตาย ตาย
มันอยู่มันมัน สวยอุ้ยลอยลอยอุ้ยลอยลอย อุ้ย
เดี๋ยวเคโอทับ
ติงวันนี้ต้องตรงนี้ต้องชนะมันให้ได้เว้ย
ตัวเอง อาร์ พี จี
เราต้องเราต้องแยกกันแยกแยกกัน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 โอ้โอ้
มันอยู่มันอยู่กับ
มันอยู่โอ้โอ้ fuck เต็งเขาโดน อาร์ พี จี อัดหัวตาย
ตรงไหน
เขาโดนหลัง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  หลังตัวนึงอ่ะเมื่อกี้เห็นมันวิ่งไปอ่ะ
เออก็อย่างนี้
นั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้ fuck โอ้โอ้ holy shit bro holy shit bro
โอ้ยแล้วเขาจะ
holy shit bro ระวังหลังระวังหลังระวังหลัง
หัวจะมันลง
โอ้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 ไอโยชิวไอโยชิวตกใจ
โอ้ยโอ้ย อยู่หลังเขามันอยู่หลังเขามันอยู่หลังเขา
นู่นนู่น โอ้ bro มันเลือดส้มทั้งสองตัวเลย เขา login ละเขา login เขา login โอ้เขารู้แล้วทำไมมัน lag เต็งดูเต็งดูเต็งดูเซิร์ฟ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยแล้วก็ระเบิด
โอ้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 
ตายไปโอ้โหพี่ชาย
พี่โอ้เต็งเต็งมันมีตัวหนึ่งเลือดส้มอ่ะ
เลือดเขาติ่ง
เขาแก้ อาร์ พี จี สแปมไม่ได้ว่ะ
มึงเป็นมันดิโอ้ย
มันแก้ อาร์ พี จี สแปมยังไงวะ
อาร์ พี จี
เขาไม่มี อาร์ พี จี เต็ง
นี่เฮ้ย
ไม่เขาไม่ได้เติม อาร์ พี จี ไว้ไงเขายังไม่ได้ปลดล็อกไว้เลย
โอ้ยระเบิดอะไรมันปาทีเดียวเหรอ
อาร์ พี จี อุ้ยชิบหายแล้วโดนด้วย มันอยู่กับเขาสองตัวเลยปะชิบหายอ่ะอุ้ยโอ้โหร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งไม่ตายได้ไงโอ้
มันไม่
โอ้ my god
ตอนนี้อาวุธอะไรดีๆไหม
ไม่มีเลย เอา grenade เดี๋ยวเอา grenade grenade
คือไม่น่าใช้ชัดตีเลยไม่น่าเจอ
ระเบิดไปแม่งระเบิดไปแม่งว้าว หลังเขาเต็งหลังเขาหลังเขาโอ้ฟาก เต็งเราแพ้แล้วว่ะ
บินหนี
โอ้โอ้ shit
บินหนีโอ้ยไม่โดนได้ไงโอ้ยมันไม่โดนได้ไง
อุ้ย อุ้ย โอ้
โอ้ยมาจาก
bro
โคตรเกลียดแบบเนี้ย แพ้ไม่แปลก
ช่างมันเถอะ เล่นแบบอื่นเถอะแบบแบบสองวีสองปกติเดียว ตาหนึ่งแล้วเขาปิดคลิปแหละ ยอดจะสามทุ่มแล้วเอ้ยสามทุ่มแล้วนี่หว่า bro oh my god bro เดี๋ยวจบตานี้เขาไปแล้ว สลามอะลัยกุมถ้าเขาเจอมันอีกนะ เอ่อมาก็โอ้มาแล้ว
เจอมันอีกบอกเลย
เยี่ยม ศูนย์ ไม่ใช่คนเดิมอารีนาดีกว่าเฮ้ยเป็นทั้งกาวดีกว่า ชิบหายโทรศัพท์สองเลยเว้ย
โอ้ เป็นอะไรเวลร้อย
เออ ว่ามันใช้ว่ะ มันคูว่ามันใช้ว่ะมันเอ้ยมันไม่ใช้มันไม่ใช้ เอ้ยโหทำไมมันแหลกจังอะติงเราได้เซิร์ฟ ยู เอส
โอ้ยเติมอีกโอ้ my god
โคตรแหลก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 เต็งโคตรแหลกเต็งโคตรแหลกเต็งเขาโคตรแหลก
อะไร
เต็งเขาโคตรแหลก
ก็แหลกแล้วมันแล้วมันยังจะ ใช้สลิงช็อต
เต็งดูปิง
โอ้โหปาเซตโชว์โดนมันห้ารอบเอ้ยโดนมันสามรอบ
เต็งดูปิง
ตายไม่โดน
เต็งดูปิงเต็งดูปิง อุ้ย
อะไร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 
อ้าวโหย เอ้ย อุ้ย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 แรงจัดแรงแรงชิบหายแรงแรงจัดแรงจัด อยู่ไหนวะ หาชิบหายชิบหายเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้เห็นแล้ว อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะโอ้เดี๋ยวละ โอ้โห โอ้โห เรื่องมันเต็มแล้วดูเลือกเขาดิเต็ง bro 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 bro
เฮ้ยไม่อยากจะเซิร์ฟนี้เซิร์ฟกา
เต็งถ้าปิงถ้าปิงเราดีเราชนะเลยนะเว้ย
เออโอ้ย
โอ้โห
ถอย อยู่หลังกำแพง
เขาใช้โอ้เขาเปิดใช้สเปรย์ระยะไกลเต็ง ว้าว แล้วเขายัง reload ไม่เสร็จ เขาว่าอย่างนี้ต้องใช้ อาร์ พี จี ว่ะเต็ง
ไม่ ชอบเล่น
มันมันโคตร
กาว ปีไม่อยาก
เออเขาไม่อยากจะมีตุ้มปีดอ่ะโอ้แล้วมันมันแหลกจังวะ อยู่กับเขาตัวหนึ่งแต่อยู่กับเขาตัว เออสวย Oh my god bro จะ comeback ให้ได้เต็ง ปิงโคตรกากบอกเลย อยู่ด้านล่างมันชอบมันชอบขึ้นไปด้านบนมันชอบขึ้นไปด้านบนใช่ปะชอบขึ้นไปด้านบนใช่ปะเออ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  เออเออโอ้โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวมึงเจอระเบิดอัดมึงเจอระเบิดอัดเออ มันอยู่ไหนวะ เจอแล้ว เออโอ้ fuck โอ้ slingshot เหรอ bro เขาเกลียด slingshot bro ไม่ทันแล้วเต็ง
แล้วทำไมทำไมเรื่องมันเต็ม
โหไม่รู้
เคยอยู่
มันมี med kit ป่ะเมื่อกี้เขามองไม่ทัน
โอ้ยมันควรที่จะโดนนั่นน่ะ
อุ๊ยหัวหัวรอบหนึ่ง
ทำไมเขาโดน
เต็ง ช่างมัน โอ้ยโอ้ fuck ใช้หมัดแม่งใช้หมัดแม่งกูไม่ไหวแล้วนะไหนกูก็จะแพ้แล้วเออ
โอ้ยเซิร์ฟมีสปีด
เอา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 
เป็นก็ได้โอ้โห
เฮ้ยรี rematch ไว้ได้โอ้พอ ปิดคลิป
พอ
พอ เอาไปดิ สติหายอีก โอ้ย เต็มปิดคลิปแล้วเต็งเต็มปิดคลิปแล้วเต็งเต็มปิดคลิปแล้ว
เออกดตรงกดตีดกดแต่กดไลค์
<laughs>
ก็อย่าเจอเซิร์ฟอเมริกาจะโคตรกากเลย
แน่นอนครับนี่บ๊ายบายแล้วเต็งบ๊ายบาย บาย เออบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ